ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ และก็ดำเนินมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับ หรือก็คือ Robin A Flip of a Coin นะครับผม เป็นเหตุการณ์หลังจาก Arkham Knight อีกแล้วนะครับ เราเนี่ยจะได้เล่นเป็น Robin เพื่อที่จะทำการหยุด Two-Face ครับ โดยที่ไม่มีความช่วยเหลือจากแบทแมนนะครับผม ซึ่งผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ธรรมดาธรรมดาอยู่แล้วนะครับแต่หลายคนก็ลุยเดี่ยวมาตลอดเนาะ ฉะนั้น Robin ก็น่าจะทำได้เหมือนกันนะครับ ไปดูกันดีกว่าไป จากตอนล่าสุดนี่คือเห็นมีการเรียกว่า เอ้า เดี๋ยวทำไมภาพข้างล่างเหมือน Robin เขาโดนจับอยู่เลยวะ
You know, technically this is still our honeymoon, Barb.
เอาวะเนี่ยอยู่ในฮันนีมูนของเราอยู่เลยนะ
Be on a beach.
แสดงว่าแต่งงานแล้วจริงด้วยครับ
Honeymoon.
Who needs a tropical island when you've got a waste disposal facility to infiltrate?
ไม่เห็นต้อง ไปเกาะเลย ใช่ไหม ไป ไหนก็โรแมนติกได้
I'm cracking up here.
Sorry.
โทษที โทษที ปลด ล็อกสัญญาณให้แล้วนะ
Alarm system's disabled. You're up.
จัดการเลย
I'm inside.
อยู่ข้างในละ
Not on the beach.
ไม่ใช่ที่ชายหาดนะ
Look, I'm not happy about it either.
ก็ไม่ได้ happy เหมือน กันแต่ Two Face ก็อ้าว
Two-Face breaks out of jail. We can't just ignore that.
มัน แหกคุกใหม่แล้วเหรอเอ อเพิกเฉยก็ไม่ได้ครับ
It depends on how far away the beach is.
โอเค
We need to put him away, Tim.
ต้องจับเขานะทิม
Yeah. For good this time.
ใช่
Okay.
ขังลืมไปเลย
What are we looking at?
ว่าไงรอบนี้
I'm not seeing much waste disposing going on here.
ก็ไม่เห็นอะไรมากมายนะ
They're processing money.
เออ มันก็ขนเงินไปเรื่อยๆครับ
Lots of money.
Security?
Enough to keep me busy.
ความปลอดภัยล่ะ
Be careful in there.
อุ๊ย อะไรวะเดี๋ยว
It's different now. You're on your own.
เออ ใช่ ผมอยู่คนเดียว
What, leaving me already?
จะทิ้งกัน แล้วเหรอ
That's not what I...
ไม่ใช่
Don't worry, Barb. I got this.
ไม่เป็นไรบัฟฉัน เอาอยู่ไอตัวนั้นแน่เลยฮะที่มันตัดสัญญาเรา
Where did all of this come?
นั่น น่ะ
GCPD seized all the cash.
That's what they think. While the Bat and Pretty Boy were screwing around in Gotham,
ฉะนั้นน่าจะน่ารำคาญหน่อยนิดนึง
Blüdhaven's banks.
มีข้างหน้า2ตัวครับ เดี๋ยวขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน มันกำลังจะเดินมาหากันครับ อันนี้คือวุ่นวายละ
Make sure we get every last dollar.
โอเค แต่ถ้ามาเดินไปอย่างนั้นอ่ะ
Notice if I pocket it.
ผมจัดการนี้ได้ครับ ไซเลนก่อนตัวเดียว เอ้ย สวย
Come on, who's gonna know?
รัดคออย่างนี้เลย จะขนเงินไปไหนกัน อย่าเพิ่งพูด อย่าเพิ่งพูด แปลไม่ทัน ผมแปลไม่ทันครับ โอเค มองไม่เห็นเลย
What's the rush?
เฮ้ย
It ain't like we got the bat to worry about.
เอา มองไม่เห็นเฉย
If you end up on Harley's
ไม่เป็นไร
you be screaming for the
ข้างล่างเหมือนจะเป็นลาวาใช่ไหมเมื่อกี้ตอนฉากผมเห็นอยู่
I ain't never even seen a suicide.
เออ อุ้ย เดี๋ยวผมมาไหนวะ ไอตัวที่มันแจมสัญญาณอยู่ไหนเดี๋ยวขอหาแป๊บนึงนะ หาไม่เจออยู่ข้างล่างครับ
Deliver on time.
โอเค
Two-Face won't stand no
เฮ้ย มี มันรู้ตัวแล้วครับว่ามีคนโดน take down โอเค เพราะฉะนั้นผมจะงัดต่อหน้ามันนี่แหละ เพราะว่ามันไม่ได้หันหลังมามองครับ แล้วก็ silence ต่อเลยละกัน หลับรัวๆ หลับยาวๆครับเฮ้ย
Okay.
มันมีรีโมทให้ใช้ด้วย เหรอ
You're working your way through the room.
เฮ้ย
Keep it up.
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยโทษโทษโทษ มองไม่เห็นหรอก มองไม่เห็นหรอก เอามันขึ้นไปแล้ว
He ain't getting away again.
หนีไม่รอดแน่นอนรอบนี้ หนีรอดแล้วนี่ไง ไอตัวแจม อ๋อ นั่นไงตัวแจมอยู่นู่นครับ โอเค พร้อมจะตายแล้วหรือยังล่ะแกน่ะ เฮ้ยโอ้โหเกือบล่วง
Hey.
โอ๊ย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 ไม่ใช่ดิไม่ใช่จะ fear multi อยู่แล้วเมื่อกี้ เออเฮ้ยมันมีข้างบนตัวหนึ่งครับเดี๋ยวนั่งไงนั่งไงนั่งไงมันอยู่กันกี่คนอะ
Gonna check on.
คนเดียวหรือเปล่า เปิดประตูดิ เปิดประตูเอ้าเปิดประตูไม่ได้ ตัวนู้นครับโอเค
Too damn many.
โอเคอย่างนี้เลยละกัน
Me neither.
เหลือตัวนู้นอีก2ตัวครับ ใช่ไหม เฮ้ยเหลืออีก10ตัวเลยเหรอ เอาวะ ข้างล่าง2ตัว ไปฆ่าหมอก่อนแล้วกันมันชุบด้วยอ่ะหมออ่ะ เดี๋ยว take down ก่อนโอเคหมอหลับไปก่อนนะหมอเล่นขี้โกงอ่ะ หมอชอบชุบอ่ะไอตัวนี้โดนครับ ทุบเลยมาทำเสียงดังหน่อย อ้าว
You're starting to move like he did.
Stop me if I start getting as moody.
ใช่
Let's see if the guy who got hit still breathes.
เฮ้ย เฮ้ย ไม่เห็นหรอกไม่เห็นหรอกไม่เห็นจริงด้วยครับ เราจะ fear multi เอเวนเอ้ยอะไรวะ เฮ้ยอ๋อนึกว่าจะรั่วอีกแล้วปุ่มเป็นไร นี่ไง fear multi เลยครับแล้ว ก็ขึ้นข้างบน
You've taken out over half. You've got this, Tim.
โอเค ครึ่งหนึ่งแล้วทีม ได้เลยบัฟ Silent Takedown ได้ครับ นี่ไงเฮ้ย ไม่ อย่ายิง สวยขึ้นไปก่อน เอาวะเดี๋ยวเข้ารูนั้นได้ใช่ไหม มาเลยเท่มากครับเหลืออีก4เฮ้ยไอตัวนั้นได้อยู่ สวยฮะ เดินมาเพื่อนได้ยินไหม เอาได้ยินเฉย นี่ไงขึ้นต่อหน้าแล้วก็โดดทับเข้าให้เลย ลงมาลงมาอีก2คนอ่ะลงมาเลยครับ Welcome welcome
Deploying charge.
โอเค ทำอะไรเนี่ยเพื่อน นี่ไง เอามองไม่เห็นมองไม่เห็น โอเค เรียบร้อยครับ กระแทกหน้าเขา ให้เลย
The foreman's in the control room. He'll know where Two-Face is hiding.
ฟอร์แมนอยู่ใน control room
I'll make him talk.
เขารู้ว่า for Two Face อยู่ไหน
Really?
What?
อะไรเอ้า
Nothing.
Barbara, I know when you want to say something.
จะพูดอะไรก็พูดมา
Okay, it's just...
โอเค
You were always the good cop, weren't you?
เธอเป็น ตำรวจที่ดีมาตลอดเลยใช่ไหม
Good cop, huh?
ฮะตำรวจที่ดีเนี่ยนะ
Okay.
โอเค ขอบคุณอันนี้คือคำชมใช่ไหม รู้สึกว่าจะมีห้องนู่นนะครับห้องที่เราเข้าไม่ได้ตอนแรกอะ มาเปิดเผยข้อมูลของเจ้าซะดีๆ interrogate อย่างนี้เลยอยู่ไหนเขาอยู่ไหน
I ain't scared of you.
ไม่แกะไม่แกะไม่กลัว กลัวยัง
Okay, I'll talk.
โอเคโอเคเดี๋ยวบอก
He's in the main office, I swear.
อยู่ใน ออฟฟิศหลักสาบานเลย เอา โอ้โห ดังเปาะ
Not bad, huh?
ไม่ เลวใช่ไหม
Very scary, honey.
น่ากลัวมากเลยที่รักเดี๋ยวซับหาย ที่ไหน ครับเนี่ย
I know you're in here, kid.
รู้ว่าแกอยู่ นี่ไอ้หนู
Still fighting the good fight, huh?
ยังสู้เก่งเหมือนเดิมสินะ
I'd leave while you can.
ฉันจะหนีไปเดี๋ยว นี้แหละ
Or come face me.
หรือไม่ ก็มาเจอหน้าฉันเลย
Let's see if a boy wonder can cope without the bat to hold his hand.
เอาว่า เด็กอย่างนายจะทำอะไรฉันได้
You can do this, Tim.
นายทำได้นะทิม เฮ้ยทำได้อยู่แล้ว
You heard? Robin's here, and he took out the guys in the incinerator.
ได้ยินไหม Robin อยู่ นี่ เฮ้ย อ๋อมันอยู่ในเตาเผาจริงด้วยครับ
He's going for Two-Face.
เออ มันจะไปตามจับ Two Face
It's the only way.
ต้องจัดการเขาที่นี่เท่านั้น
He's arriving here, he ain't going no further. Not alive, anyway.
โอเค รู้สึกว่าหลายๆคนจะมอง Robin เป็นเด็กมากเลยนะ <laughs> แบบบาบาร่าก็ให้กำลังใจตลอดเงี้ย
Arriving here, he ain't going no further.
ลงนี้ได้ฮะ
Not alive, anyway.
โอเค
He's got guts. I give him that.
โอเค มันเก่งฉันยอมรับก็ได้
He's friggin' deluded. All that time working with the Bat.
เข้ามาตรงนี้ได้ใช่ไหม
He's better than he is.
เปิดได้ ฮะเป็นไงบ้าง
How's it going?
Slow.
ช้า
Tim, stop that. You're not him.
So everyone keeps telling me.
เอาวะ
Good.
พยายามจะลอกแบทแมนอยู่
I'm glad you're not. You can be better. I know it.
เธอเป็นได้มากกว่านี้นะ เชื่อฉันสิ slow คือพยายามจะลอกแบทแมนเหรอ อันนี้คืออะไรฮะเนี่ย อ๋อ snap
Anyone bored?
ฉันเบื่อ ไม่ แล้ว explosive gel อ่ะ ไม่มีเหรอครับ อ๋อ นี่ไงนี่ไงมันอยู่เลข นี้ มันอยู่เลขนี้
I'm gonna try and get on one of those shipment trucks.
มัน อยู่เลข 5 โอเค
Cross the border, grab a little R&R.
หุ้ยฉี่เป็นตัว R ด้วยอะ Robin นึกว่าจะฉี่เป็นค้างคาว
He let me down too.
เอานะ ระเบิดหน้าเขาให้
The big guy's down.
Stay near the turret, okay?
มันมี
We'll be fine.
He had a minigun, and he's not fine.
turret มันต้องใช้ไอ้นี่ได้ดิ
You okay?
No, I'm not okay.
remote hacking เนี่ย
You? We can take this.
มัน hack ได้ฮะ แต่ว่าเรา <laughs> ต้องขึ้นข้างบนแน่เลย มาขึ้นข้างบน โอเคฮะ เดี๋ยวผมจะดับ Sentinel จากข้างล่าง หมายถึงว่า sentry กัน มันมีทั้งหมด 3 ลำ
You kidding me? There was about a dozen of us up here.
We'll end up the same way if we don't keep it together.
เพราะฉะนั้น เอ้ย ผมกดผิดอีกแล้ว โอเค ผมว่าผมรู้แล้วว่ะ เราต้องลงไปดับสัญญาณไอ้โดรนตัวหลังครับ อ่ะ 30 วิ แล้วเราก็เตรียม multi ไอ้2ตัวนี้แน่นอน ผมบอกเลย เพราะว่าไอ้ตัวข้างหลังอ่ะ มันอยู่หลุดระยะของไอ้โดรนที่มองอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นดูและจำและนำไปใช้ นี่ไง destroy ซะเลยครับ โอเค แล้วก็ไอตัวโดรนตัวเนี้ยมันเชื่อมกับไออันนู้นนะฮะ เดี๋ยวผมขอเติมเวลามันก่อน เลขอะไรวะ เลข6ใช่ไหม เติมเวลาไปก่อนนะ แล้วก็นี่ครับ
Yes, I've managed to hack the PA system.
yes
Well, maybe we can squawk him into submission.
hack P อะไรวะ อะไรวะเนี่ย
Fine, Mr. Grateful.
ได้เลยคุณ ใจดี
You get to listen to Harvey for a little bit longer.
เฮ้ย นี่ไง อย่าพูดถึง Harley ฮาวิ
Tough to break open.
เอาวะ
You're telling me you ain't even made a scratch?
Screw you!
เฮ้ยทำอะไรกันอะ
Why are we doing this again?
ทำอะไร อะ
The hell do you think?
ทำอะไรกันอะ
Quick, charge!
ไม่ถามไม่ดีทำอะไรกัน นี่ไง ขอหน่อยแล้วกัน โอเค เดี๋ยวผมทำให้ดูว่าผมสามารถเป็นเหมือนแบทแมนได้
Batman now.
โอ้โห เป็นไงจมดินเลยเป็นไง ขอปั่นหน้า เอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ้โห เจ็บนะเว้ย ตบดังแปะเลยนะ เอ้ย อย่าขอมาเบิ้ลไม่ได้เหรอ สวย นี่ไงหักแขนหน่อยดิ เออ ไม่ให้
They're gonna leave you dead.
ต่อย ไม่ให้เตะ ไม่ให้ตบ ไม่ให้อะไรทั้งนั้น ทำได้ดีเหลือเกิน โอ๊ย ยังได้อยู่จังหวะนี้ มา ตัวสุดท้ายนะ ยังไม่ตัวสุดท้ายพูดเล่น ของจริงอันเนี้ย
I've got a security entrance.
อะไรวะ
Okay.
เข้ามาได้ละ
Looks like a sequence mechanism.
เป็นเหมือน sequence เป็นลำดับเหรอ
Gonna take some time to hack.
เป็นยังไง บ้าง
I'll race ya.
ต้องแฮ็กเอาใช่ไหมจ๊ะ อยู่ตรงไหนจ๊ะ อยู่ตรงนู้น นั่นไง มันเป็นเขาเรียกว่าสัญลักษณ์ เนี่ยฮะ หมุนได้2ด้านนะครับ โอเค ซึ่งมันไม่มีครูบอกใช่ไหมผมต้องเดาอีกแล้วใช่ไหม อันนี้หน้าไฟ หน้าของเหมือนกับตัวซาตานหรือเปล่า อันนี้เป็นนางฟ้าใช่ไหม
Hey, I'm in.
เอ้า
Check you.
เอาว่ะ
Heads up, Birdie!
เหมือนกับว่าฝั่งขวาเป็นฝั่งไฟอ่ะ
You let me win on the door, didn't you?
อิงถึงนรกหรือ เปล่านี่ผมไม่มั่นใจ เอ้ย นี่ไง Bullet Shield
Listen, people with guns, definitely your thing. You're all over that.
มา bro อุ้ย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 กระสุนแรงจังนะ แรงจังนะเราอ่ะ
I'm gonna kill you!
เออ I'm gonna kill you มา เราไม่ยิงขาว่าขามันก็โผล่เนี่ยเพื่อน เออ อย่าให้เข้าถึงตัวนะ กระจกแตกนะ นี่ไง เรียบร้อย เอาแน่ไงฮาวิเดน มา Come on Two Face อุ๊ย มาตอนไหนเนี่ย
You couldn't save this city.
อ๋อ มันอยู่ข้างบน โอเค
Was alive.
อย่า
No chance.
นี่ผมมาแล้วผมคือ Robin ครับ นี่ไง เขาบอกว่าผมเก่งไม่เท่าแบทแมน แต่ผมมาเพื่อจะไปเตะไอ้คนที่มันจะหยิบปืนอะ
Lost the big guy!
เนี่ย หยิบปืนทำไมเนี่ยฮะ เฮ้ย ค้าง โอเค ไม่พลาด 1 2 3 เบิ้ลอย่าพึ่ง ขอแป๊บนึงแป๊บนึง โอเค เอ้ย อย่า จะตายอยู่แล้วนะเมื่อกี้ โอ้ย ไม่ไหวแล้วนะ จาน
Robin.
เอาคืนไป โอเค ได้อยู่ ไอ้ตัวที่มันถือโล่ ถือปืนน่ะ มันโกงจังวะ ฮะ โอ้ ผมปั่นผิดตัวครับ มา ปั่นหน่อย นี่ไง อย่าเล่นปืนอย่าเล่นของอย่าโยนข้าวของอย่าโยนนู่นนี่เอาโล่มาเฮ้ย เอาว่าสวย โอ๊ะมันต้องทำไงนะ อย่าเพิ่งโยนไอตัวไฟฟ้าเนี่ยมันต้อง มันทำอะไรแล้ววะมันเป็นรีโมทใช่ไหม รีโมทไฟฟ้าหายไปไหนอะ อันนี้อะไรครับเนี่ย ผมโยนอะไรไปใส่มันอะ snap flash ใช่ไหม นี่ไง ล่วงเลยมาไอตัวโล่เนี่ยเจอกันหน่อย เอาก่อนแล้วกัน เฮ้ย อย่าเล่นปืน อย่าเล่นโล่ เอาไม้มานี่มาเอามาเอาไม้มา เอาไม้มา เล่นจังเลยฮะปืนเนี่ยเล่นจังไม้ก็เล่นจังไม้เนี่ยไอ้นี่ก็เล่นจัง โล่ก็เล่นเก่งเหลือเกินมาหักแขนหน่อยดิ รำคาญแล้วเนี่ยอาจารย์สวย มานี่ก็หยิบอยู่ได้โล่เนี่ยมา
Think you can dodge a bullet?
แป๊บนึงอย่าหยิบปืน โอเค เอามานี่มา อยู่ไหนเล่นจังเลยฮะเล่นจังเลยไอ้นี่ก็หยิบปืนหยิบปืน หยิบจังเลยเนี่ย มาฮาวี่ลงมา
So the boy becomes a man.
เด็กคนนี้มันโตแล้วแต่เสียดายที่จะได้อยู่แป๊บเดียวโอ๊ยโอ๊ย
Too bad it's short-lived.
No, Tim!
ไม่ทิม เดี๋ยว อย่าพึ่ง
It wasn't brave coming here. It was stupid.
บริการหาอะไรนะแกน่ะโง่ต่างหาก
You're not the Bat.
แกไม่ใช่ค้างคาว
Never were,
ไม่ใช่
never will be.
และไม่มีทางเป็นไปได้
Tim, get ready.
ทีมเตรียมพร้อมแป๊บนึงผม
Sorry, kid.
เจ็บคอ
You can't do this all alone.
โทษทีไอ้หนุ่มแกทำคนเดียวไม่ได้หรอก เดี๋ยวแป๊บนึง เอ้ยนี่ไง ฟาดเขาให้ อุ้ยหลับเลย
Let's get this sack of crap back to GCPD.
โอเคพากลับไป GCPD กันเถอะ
We're not getting to that beach, are we?
ไม่ไปหาดทรายใช่ไหม อย่า
I think the honeymoon's over, Barb.
ฮันนีมูนจบแล้วอ่ะบัฟ เอาว่าจบแล้วทุกคนและเป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับผมโอ้ตัวละครจาก Arkham Episode นะครับเล่นหมดทุกตัวไม่ว่าจะเป็นตัวดีตัวร้ายตัวพระเอกตัวอะไรก็เต็มไปหมดเลยเนี่ยสรุปแล้วก็คือแต่ละคนก็ หมายถึงว่าแต่ละอาชญากรรมทุกคนก็ถูกจับเข้าคุกเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าในเรื่องหลักนี้ลืมไปนะลืมไปไม่มีอะไรเกิดขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นผมจะขอกล่าวปิดซีรีส์นี้อย่างเป็นทางการสำหรับ Batman Arkham Knight นะฮะ DLC ก็เล่นครบทุกตัวแล้วด้วยขอบคุณทุกคนที่รับชมเสมอมานะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดซับกดแชร์กดมาทุกปุ่มเลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่กับเกมหน้าที่ผมบอกว่าผมเตรียมไว้แล้วนะครับจะเป็นเกมอะไรเดี๋ยวไปรอดูในคลิปหน้าแล้วกัน นะครับสำหรับวันนี้ก็สนุกมากนะเกมเนี้ย ทั้ง การต่อสู้ทั้งของเล่นอะไรตัวร้าย ภาพวาดภาพอะไรเต็มสวยไปหมดเลยว่ะอวยไม่ไหวแล้วอวยไม่ไหวแล้วไว้เจอกันใหม่เกมหน้านะครับ บ๊ายบายครับผม